เมื่อคุณเจอต่างชาติ
ลงไหนวะข้างล่าง
มีอยู่ คำเอาคำเอาไอ้นั่น
คำเอาตันคำเอา
Come out, come out, come out.
<laughs> อยู่นี่นี่
เมามันออกมาอ่านมา
คำอินตอนเราไม่คำเอาอ่ะไอ้สัตว์
เมื่อคนในทีม AFK
คน AFK ต้องโดนอะไร เอา
ไม่เนี่ย เกี่ยวเด้อวะ
บอกเกี่ยวเด้อ
คน AFK ต้องโดนอะไร
เอาอย่างกู อันนี้ ใหญ่ที่สุด
บ่เกี่ยวเด้อดิไอ้นั่น
คนที่ว่าขึ้นแดง กดเอ็มเลย กดเอ็มแช่เหรอแช่
ก็อย่าง
เปลือทุบเปลือทุบโบะโบะ
คน AFK ต้องโดนอะไรไอ้ตันก็โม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  ไอ้นั่น
แล้วไฟก็ใหม่กูดิสู
ทำไมวะ
โศกจะตาย
โอ้กูตายแล้วโอ้กูตาย ไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นบ่เกี่ยวเด้อ
ออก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 
หาบอลดิสู จะเปรียบไม่ได้สายฮานุแบบสุดโหดเลย
นี่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่เอ็ม
ตาย ลงพอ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 
มีอีกเลย
บอกหัวโล้นบอกหัวโล้นบอกลงพอ
เฮ้ยแรงมาแล้ว
ก็ถือว่ะ
โอ้ปิ่งเว้ย
เอ็มไอปืนพกเด้อ
ปิ่งจ้าเล่มแต่เป็นอย่างยิ่งของหัวเขาอยู่อีกตัวที่ใส่
เออโอ้โหมันชุบแล้ว โอ้แมงเอ้ยวะ
เอ็มไม่ยัดเอ็มถอยมาเอ็มถอยมาถอยมาอะไร
มันชุบเองเดี๋ยววะ มันชุบไก่ป่ะ
ถอยมาหาเล่ม
เดี๋ยวมันปืนรั่วเอ็ม
นั่นนึง มาถือไอ้มาถือ
ตายตายตาย เอ็มมันช่วยเอ็ม โอ้ยิงไฟเอ็มนะ ไป
ยิงมาถือน่ะไอ้เหี้ยสตาร์กู
ลูกซองคือกัน
มันแล่นี้มันแล่นี้
ติดไฟติดไฟ
โอ้ยไม่ยังเอ้ยหนอปิ่งจัด
ไฟใหม่เหรอ
โอ้โหตายยิงเข้าไปเลยนะ นี่ทะลุอะไรวะ
คืออย่าบอกเอ็ม
ไป
สวย
ตาย
ตายตายตาย
โอ้ย ตึงๆนะครับตอนนี้ ไอ้เหี้ย
วิธีการแกล้งคนในทีมให้ตกใจ
เหี้ยตาที่ไม่เคยม้วนหัว
ตีหาไอ้เหี้ย
ตาแรกเลยตาแรกตึง
2,000 years later.
แม่นย่าง แม่นย่าง ให้กูเสียไปหลอดนึงไอ้เหี้ย
อย่าง
บัก แม่งไฟลวกลวกกูแม่งจนเสียหลอดหนึงแล้ว
เอ้ยเห็นกับดักว่าว่างไว้หาน
ไอ้เหี้ย แม่งจนใหม่เบิดเนาะใหม่แบบร่วมพลังกัน
หมื่นหมื่นพร้อมแล้วว่าไง บ่เห็น
บ่เห็นหยังแล้ว กูเรียกว่าที่ ตื่นเบิดฮานี่แม่งแบบเสียงแม่งโคตรดัง เอ้า
เฮ้ยทุกวันทุกวันหนึ่งก้อนหนึ่งก้อน มีอย่างหนังตัวหนึ่งเดียว เดี๋ยวฝ่าหรอกอันเดียวเดียว ก็เล่นกันได้ตอนดึงกูก่อนตอนดึงก่อนเวียงเล่นเวียงเล่นตั้น
เรากูชุบละ
เอา
หนึ่งสองกูจะเข้าไป
สวย
เอาเลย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 
เอามาเลยเอามาเลย
เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาไหนไหมเอาไหนไหมเอาไหนไหม
โอ้ยไอ้เหี้ย เปิดมันรั่วแล้วกูไป ก็รั่วพอดอก เอา
ลูกซองยังยิงมาถือกันมาเลยนะ แล้วก็ลูกซองยังมายิง
มันเห็นได้แต่โอ้
มันตกเลือดด้วย สวนเลย มันตกเลือด
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างผม บักเสียเขาอะ
ตกปืนคู่นะ
โอ้ นัดเดียวเลย
เจ๋งไว้นั่นลูกซองเยี่ยม
เอาเลยเอาหน่อยไว้ตีทั้งกูอีกสี่ยามาแล้วมันตายกันหมดแล้ว
เอาเลยเอ้ยดิ
เอาเลยเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม
แต่ที่ว่าหันมาว่าปัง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  เมียมึงเอ้ยวะ
เอาเลยเอาเลยมันนะเลี้ยไอโออยู่คนเดียว
อายุสี่ยาจะสูเอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหมสี่ยามาแล้วอ่ะ เลยแห้ง
เฮ้ย
เอาอยากโชฟี่ละ
ไอ้ตอนกับบ่าพลังงาน
เปล่าพอดี
แล้วก็ตายไป